โอ้โหอะไรน่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Happy Place นะครับ เย้ ซึ่งก็เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเกม Copy ของ Garten of Banban นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ก็ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ไหนดูซิอันดับแรกก็ แล้วก็อยู่ตรงนี้เลยเหรอ เราเดินได้ใช่ไหม sprint ได้ไหม sprint ได้ครับ โอเคเลยนะ ทำมาออกมาได้โอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นไดโนเสาร์บนพื้นไม่รู้ทำอะไรได้ แล้วเราก็ไม่มีโดรนด้วย เขาบอกว่าอะไรเนี่ย <laughs> ห้ามโดนสัตว์เลี้ยง ห้ามทำให้เขาวิ่งหนีเหรอ <laughs> โอ้ นี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้ Welcome welcome ครับ welcome โหแค่เหยียบบนนี้เขาก็มีเสียงให้แล้วนะ อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค เราไม่สามารถไปตรงไหนได้เลย ฉะนั้นเราต้องไป playground ใช่ไหม โอ้ เหมือนว่ามันจะล็อกนะครับ ฉะนั้นเราคงต้องไปที่ arcade เพราะมันเปิดอยู่เลยเนี่ย ตอนนี้ โอเค แบนนี่อยากจะบินได้ อยากบินได้แล้วก็อยากไปที่ นอกโลกเหรอ กับเพื่อนของเธอ โอเค อันนี้คืออะไร Stare employee only เราไปไม่ได้ครับ โอเค นี่ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นหุ่นกวางมูส ค่อนข้างหลอนเลย รวมถึงเพลงด้วย อันนี้อะไรอ่ะ Arcade เหมือนมีปุ่มตรงนี้ เราต้องใช้อะไรสักอย่างใช่ไหม โอเค มีห้องนี้แรก อ๋อ โอเค มันคือห้องเดิม <laughs> โอ้ ผมลืมไป ทำไมอันนี้มันเปิดได้ ผมลืมกด E ไง มันก็เลยดูเปิดไม่ได้ โอเค เราต้องเดินลงมา เอ๊ะ ข้างบนคืออะไร อ๋อ ไม่มีอะไร กระโดดได้ไหม เฮ้ย กระโดดได้ เยี่ยม ไหน อันนี้คือ โอ้โห ไอ้เจ้ารูปนี้นี่นะ โอ้ ท่อแตก ปืน ยิงไง อ๋อ ยิงอย่างนี้ จากเลขมากสุดไปหาเลขน้อยสุด ไมเคิล4ขวบ ฟรอสตี้8ขวบ มิเชล2ขวบ ทอม6ขวบ ก็8 6 4 2หรอ มันน่าจะเป็นเหมือน โค้ดอะไรบางอย่าง ทำงานเท่ากับฉันจะไม่กินคุณ โอ้โห เขียนแบบนี้ โอเค เราขึ้นไปก่อน มา โอ้ย ตัวอะไรน่ะ อู้ เหมือนไอ้ภาคแรกเลยที่เป็นโอพิล่าเบิร์ด โอเค ก็คือเราต้องเอาปืนมายิงนี่ใช่ไหม ปิ้ว ยิง โอเค อ๋อ อันนี้กระสุนเราใช่ไหม โอ้ ไม่ตกจริงๆใช่ไหม โอ้ arcade จริงเหมือนเป็นตู้เกมครับ โอเค มันเป็นเหมือนตู้ มีอะไรให้เราทำ อันนี้อะไรอะ ไปไม่ได้ เป็นเหมือนแค่ฉาก <laughs> หลอกหรือเปล่าน่ะ ตู้นี้ไม่มี โอ้ อันนี้อะไร ต้องใส่โค้ดเหรอ อ๋อ ใช่8642ที่เราเจอใช่ไหม ถูกไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้เปิด แล้วได้กุญแจมา ใช่เปิดตู้ เจ้าห้องอะไรสักอย่างนั้นหรือเปล่า โอ้โห หวัดดี ถ้าเรายิง <laughs> โอ้ ยิง ยิงไป ยิง อึช โอเค มันไม่เป็นผลอะไรกับมัน แล้วมันก็หายไป ตามที่เคย แล้วเราก็ไปตรงนี้ต่อใช่ไหม หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรใช่ไหม แล้วเราก็มาตรงเพลย์กราวด์ครับ แล้วก็ใช้กุญแจเปิด เปิดเข้ามา ไม่มีตัวอะไรหรอก มั้ง ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ คงไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ตามมา โอ้ รูปเจ้านี่ใช่ไหม โอเค อันดับแรกเราต้องกดยิง ตูม โอ้โห ห้องเปิด มืดด้วยโอ้ โห เพลง เราขึ้นสไลเดอร์ไม่ได้ มีไดโนเสาร์ เอ้า เราเก็บได้ แสดงว่าไอ้ตุ๊กตาพวกนี้เราเก็บได้ใช่ไหม ข้างบนนี้ด้วย บนสไลเดอร์ เรามี3อันแล้ว อันนี้คืออะไร โอ้ย ตัวอะไร อุ้ย เมื่อกี้สะดุ้งเลย มันวิ่งมาจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้โห มันวิ่งเร็วมาก ไอตัว โอ้โห อย่าบอกนะว่า มันไม่อยู่ใช่ไหม เก็บได้ไหมอันเนี้ย เก็บได้ สไลโม อยาก ให้คุณ ใส่ของเล่นทั้งหมดเข้าไปในปากของเขา โอเค ได้ มา วาง 1 2 3 4 แล้วประตูนี้ก็ โอ้ เปิด อันนี้คืออะไร ฉันต้องการกอด โอเค แสดงว่าเราต้องยิงตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห อะไรน่ะ นั่นตัวอะไร retry กด retry มันจะมาเริ่มให้ตรงไหน โอเคก็ยังชั่วเอาแล้วประตูนี้ปิดด้วยแสดงว่าเราต้องรีบเข้าประตูนี้ใช่ไหม ยิงจากระยะไกล ไปเร็วเร็ววิ่ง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  ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งเร็วขนาดไหนครับแต่ผมไม่กล้าหันไปมอง โอ้โหมันวิ่งอย่างเร็วเลยสวยแล้วเฮ้ยมีปุ่มมีปุ่มยิงยิงโอเคสวยสวยไปโอ้ปุ่ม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  ยิงไม่โดนโธ่ โอเคผ่านแล้วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง มันจะโอ้ สวย กดกดยิงเรียบร้อยเรียบร้อยเอาตายอีกแล้ว หูยากมากครับอันนี้โอ้โหกว่าจะผ่านได้ทีนึงอันนี้เล่นมาหลายรอบแล้ว โอเคตอนนี้ผ่านมาแล้วหรือยิงข้างหน้าข้างหน้ายิง อ้าวอะไรอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าว ฝั่งนี้ไปได้ไหมไม่น่าได้ฝั่งนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยไปได้แต่ผมกลัวว่าจะตายอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เหมือนเขาตก น่าจะมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กิ้งมาฝั่งนี้แล้วก็ทำให้มันตกลงไปนะครับ โอเคทีนี้เราก็ผ่านแล้วฟลอร์-1เหรออุ้ยอ่ะเอ้าเราเดินตกเองเฉย what โอ้ สวัสดี <gasps> จบแล้วเหรอจบแบบแค่นี้เลยเหรอ โอ้ my god โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีไหมว่า ไอตอนที่มันโดนตอนที่มันหายไปเนี่ย มันหายไปยังไง โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ ผม เอาอยู่ดีมันกลับมาใหม่นี่ผมทำอย่างนี้แล้วมันก็วิ่งหายไป แล้วก็หายไปเลย แล้วก็ไม่รู้ไปไหนด้วย เอ้า อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย โอ้โหแล้วมันตามมาแล้ว ยิงโอเคยิงเรียบร้อยวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว ทีนี้แหละ เราจะได้ดูชัดๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ้าว อ้าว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  อ้าว อ้าว ผมดูไม่ทันน่ะ อ้าวดูไม่ทันโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปดูไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะตายไหมโอ้โหตายแน่นอน <laughs> อารีทาย โอเคโอเคมาชึบชึบ อ้าว โอเค เราจะต้องยิง ยิง เอ้า ทำไมอ่ะ <gasps> เห็นแล้ว ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้มันเป็นตัวสีม่วงม่วงครับ ม่วงม่วงชมพูชมพูอะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค โอเค แล้วเราก็ตกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค จบเกมพอดี โอ้ยเอาจริงคลิปนี้คือเกมนี้สั้นมากครับ ก็คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เย้